หมอ INTIRA ดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์น ฉัตริภา คุณผู้ฟังอยู่กับรายการหมอ INTIRA ดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกพอดแคสต์ที่จะมาแชร์สาระความรู้ดีๆที่ไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพดวงตา สุขภาพร่างกาย หรือศาสตร์ชะลอวัยที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็ต้องบอกว่าอากาศเนี่ยร้อนมากๆเลยทำให้หลายๆครั้งเนี่ยบางคนอาจจะมีอาการนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะหรือว่าอาจจะนอนหลับแล้วถึงแม้ว่าจะนอนหลับหลายชั่วโมงแล้วแต่ก็รู้สึกว่านอนหลับได้ไม่เต็มอิ่มจนอาจเกิดอาการสมองตื้อในช่วงเช้านั่นเองค่ะวันนี้หมอ INTIRA ดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกพอดแคสต์จึงอยากพาคุณผู้ฟังมาพูดถึงอาการสมองตื้อแก้ไขได้อย่างไรนั่นเองค่ะเพราะว่าการนอนหลับแล้วก็การตื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปทั้งในเรื่องของการนอนหลับยากการตื่นยากหรือการที่พอตื่นมาแล้วเนี่ยมีอาการสมองตื้อไม่กระปรี้กระเปร่าเท่าที่ควรค่ะวันนี้เราจึงอยากพาคุณผู้ฟังเนี่ยมาพูดถึงวิธีการ ตื่นนอนอย่างสดชื่นกันนั่นเองค่ะ ในหลายๆครั้งนะคะที่เรามักจะเจอกับปัญหารู้สึกง่วงเงียสมองตื้อบ่อยๆนะคะหลังจากการตื่นนอนถึงแม้ว่าในคืนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะนอนหลับสนิทหรือว่านอนหลายชั่วโมงติดต่อกันแล้วก็ตามค่ะแต่ว่าพอต้องออกไปทำงานก็รู้สึกว่าสมองเนี่ยตื้อจนส่งผลต่อการทำงานแล้วก็การตัดสินใจรวมถึงในช่วงตอนกลางวันหลังการทานอาหารเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมีอาการง่วงนอนแล้วก็สมองตื้อจนส่งผลต่อการทำกิจกรรมต่างๆในระหว่างวันนั่นเองค่ะ วิธีการแก้ไขปัญหาอาการสมองตื้ออย่างแรกเลยนะคะคือการกระตุ้นฮอร์โมนแล้วก็นาฬิกาชีวิตของเราด้วยการออกไปรับแสงแดดในยามเช้านั่นเองค่ะ อย่างที่สองการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจซึ่งจะช่วยให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไปยังสมองส่วนที่ยังคงหลับอยู่นั่นเองค่ะ สามค่ะคือการดื่มน้ำเพื่อช่วยเพิ่มออกซิเจนและช่วยเรื่องของการไหลเวียนเลือดทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองได้ดีนั่นเองค่ะ สี่การงีบหลับในช่วงกลางวันอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็เป็นการผ่อนคลายความเครียดได้ดีนั่นเองค่ะ การพักผ่อนที่ดีนะคะก็จะส่งผลต่อร่างกายของเราแต่บางครั้งแม้ว่าเราจะพักผ่อนอย่างเต็มที่เพื่อเตรียมตัวสำหรับเช้าวันถัดไปแล้วเนี่ยบางครั้งเราอาจจะนอนหลับได้ไม่ดีนักทำให้คุณภาพการนอนที่ไม่ดีเนี่ยส่งผลต่อสมองแล้วก็การทำงานอื่นๆนั่นเองค่ะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีอาการสมองตื้อส่งผลต่อการทำกิจกรรมหรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญได้นั่นเองค่ะการทานอาหารเสริมที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการนอนหลับแต่ว่ายังมีความปลอดภัยและทานได้ง่ายก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเรื่องการนอนหลับแล้วก็อาการสมองตื้อได้อย่างดีนั่นเองค่ะ และนี่นะคะคือหมอ INTIRA ดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกพอดแคสต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Doctor INTIRA และติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หมอ INTIRA ดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิก หรือผ่านทางช่องทาง Instagram ดอกเตอร์ ดอท INTIRA วันนี้เฟิร์นชตติภาต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน อย่าลืมติดตามสาระความรู้ดีๆแบบนี้ได้ที่รายการ หมอ INTIRA ดูแลคุณ Doctor INTIRA ออนไลน์คลินิกพอดแคสต์ สำหรับวันนี้นะคะ Highlight of the Week ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อน และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ